สวัสดีครับพวกเราแก๊ง X-ไรเด้อ และตอนนี้เราอยู่ที่ถนนข้าวเหนียว
และตอนนี้
และตอนนี้เราอยู่ที่ถนน
อย่าให้มีครั้งที่3เด็ดขาด
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน
ข้าวเหนียว โยนเลยโยนเลย
โยนเลย
จังหวัดอะไร
จังหวัดขอนแก่น
โอเค ตอนแรกอ่ะพวกเราอ่ะจะลงไปเปิดหน้าถนนเลย
ทำไมฮะ
แต่ตอนเนี้ยยังไม่ได้ไปไหนเลยปวดฉี่แล้ว
พูดง่ายๆครับปวดเยี่ยวแล้วเราจะไปหาที่เยี่ยวคือเราจะเอาน้ำราดตัวแล้วเราก็เยี่ยว
ถ้ายืนนิ่งๆอยู่ไม่ต้องแปลกใจ ภารกิจเราวันเนี้ยก็คือ
อะไรครับพี่โบด
เราจะไปเวทีพี่อู๋
คือเรื่องของเรื่องอ่ะพี่อู๋อ่ะเขาจัดเวทีอยู่ตรงที่แมรี่บาซ่าเราจะเริ่มจากเซ็นทรัลเลยแล้วไปหาเวทีพี่อู๋เราไม่รู้เราจะฝ่าฝูงชนไปได้มากน้อยแค่ไหนนะแต่ภารกิจของเราต้องไปให้ถึงเวทีพี่อู๋จุนให้ได้
แต่แล้วระหว่างทางอ่ะเราก็จะเก็บ
บรรยากาศไปด้วย
ใช่บรรยากาศมาให้ดูแล้วที่สำคัญ
ที่นี่มีไฮไลท์อะไรนะพี่โบด
คลื่นมนุษย์
มันต้อง
คลื่นมนุษย์ที่ยาวที่สุดในโลก ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
โม้ไปก่อนเราสายโม้เราสายโม้เราสายโม้เฮ้ยมันข้างหลังข้างนอกมันตึ๊บเว้ย
บรรยากาศเป็นไงเราไปดูกันเลย
และแล้วเราก็พร้อมแล้วครับตอนนี้พร้อมที่จะลุยกันที่ขอนแก่นกันแล้ว ไปทุกคนไปทุกคน เป็นไงพี่บอล พร้อมลุยไหม จะเป็นการเปียกครั้งแรกของการโอ้โห เย็นเจี๊ยบ เรายังไม่เปียกเลย แม่งเราต้องตรงยาวๆไปทางนู้นเลย ใช่ไหมพี่โช ครับพี่ แต่ตอน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
Oh my god! Wow!
ปืนเขาแรงกว่า นี่ขนาดมาแค่แป๊บเดียวนะทุกคน เวทีโคตรเยอะดนตรีโคตรมัน ว้าว เอาใหญ่เว้ยเอาใหญ่เว้ย โอ้นี่ของพี่
โอ้นี่โดนผมไปเป็นไง
นี่อันนี้เก็บมาหลายศพแล้วนะ <laughs> ส่วนของพี่โบได้ไปกี่ศพแล้วได้ไปกี่ลายแล้ว
อะไรครับ
อันนี้ปืนเนี่ยกระบอกเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เอายังไม่ได้นับใช่ไหมโอ้ยเรียบร้อย
พี่ตรงเราแม่งยังเด็กๆนะเว้ยดูข้างหน้านู่นน่ะ
อันนี้คือจุดไฮไลท์กันเลยทีเดียว เสื้อของเราเนี่ยอยากจะบอกว่าสวยมากเราทำมาการนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ
เพราะว่าเราคือเจ้าของบริษัท H2H Sport Design ใช่ไหมพี่บดนี่
ผมอยู่ช่วงชุลมุนกับพี่ปุ้ยครับพี่ปุ้ยกูป้ายอย่างเดียวครับ แล้วกูก็ มึนเลยครับ โอกาสหลงค่อนข้างสูงครับ พี่มดไปไหนวะ หาพี่มดไม่เจอ ไม่เหลือไม่เหลือ โอ้ยขอบคุณครับ
กี่โมง
ตอนนี้หายใจไม่ได้แล้ว
โอ้แน่นอนอ่ะโอ้คนที่นี่แบบสนุกมากใช่ไหมบอลแบบเล่นมันมากโอ้โอเคมากเลย
เราได้ที่หน้าเวที
เป็นไงฮะ ตอนนี้เราเข้าสู่เส้นที่จะไปหาพี่อูจุนแล้ว คือห้างแฟรี่พลาซ่า ยังไหวอยู่ไหม ไหวอยู่ ใกล้แล้วตอนนี้ใกล้แล้วเหรอยาวๆ เอ้ย ไหวไหมไหวไหมพี่บด
ไหว
ไหวก็ยาวไป
ถึงเช้ายังไหว
เช้ายังไหวไอ้เหี้ยเช้ายังไหว
ชิบหายแล้ว
นะโม
ชื่อช่องอะไรพี่โจครับชื่อช่องอะไรพี่โจครับชื่อช่องอะไรพี่โจครับ
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
ตอนนี้เราใกล้ถึงเวทีพี่อู๋แล้วนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่างานค่อนข้างจัดเต็มมาก ไม่แปลกใจเลยว่าปีนี้ทำไมเขารองรับนักท่องเที่ยว 200,000 คน ในถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่น
ข้างหน้าเรานะฮะ
มึงใครเนี่ย
ใคร
ไอโอ๊ต ฮะ
ฮะ
ไอโอ๊ต
ไอโอ๊ต
พี่โอจุนสวัสดีครับสวัสดีครับเรามาถึงแล้วเรามาถึงแล้ว เรามาถึงแล้ว
ต้อนรับครับผม มาเล่นน้ำนะเดี๋ยวผมพาไปดู นี่เวทีเรา
ไม่ติดกีตาร์ในเรื่องแล้วนะ
<laughs>
ระวังใจเฝ้าเป็นไปหลายตาอายนี่โตนพ่อแม่นางชื่อบ้านเพิ่นหาเงินส่งลำบากถึงกายถึงใจหวังพึ่งชมยงสาวเรียนมอคิวโกงอย่ามัวน้ำเล่นอย่างเดียว ขอเสียงผู้สาวขอนแก่นหน่อยผู้สาวขอนแก่น
เรามาถึงเวทีพี่อู๋แล้วครับผมใช่ครับเป็นยังไงบ้างพี่โบด
สนุกมากครับ
เราเดินทางมา100 กว่าโล เป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างหนาว โคตรมันโคตรมันโคตรสนุกเวทีพี่อู๋จะใจมากโอเค ฝากช่องเลยครับ
ถ้าได้ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กด
ได้
ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
One, two, three,
พวกเรา X-ไรเด้อ